คุณเคยรู้สึกไหมว่าทำไมบางวันถึงหมดแรง ตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งวันทั้งที่งานยังเหลืออีกเยอะ จริงๆ แล้วพลังงานเต็มวันไม่ได้มาจากกาแฟ หรือการพักผ่อนเพียงครั้งเดียว แต่เกิดจากการดูแลตัวเองแบบรอบด้าน คลิปนี้จะพาคุณไปเข้าใจวิธี สร้างพลังงานให้ร่างกาย และจิตใจที่ทำได้ง่าย ๆ ในชีวิตประจำวัน คุณจะได้รู้ทั้งเรื่องการนอนอาหาร การออกกำลังกายและการดูแลจิตใจ ที่จะทำให้คุณมีแรงต่อเนื่องตั้งแต่เช้าจนค่ำ ถ้าคุณอยากทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และยังมีแรงเหลือสำหรับสิ่งที่คุณรักคลิปนี้ คือคำตอบที่คุณตามหาอยู่ครับ การมีพลังงานเต็มวันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจากการดื่มกาแฟแก้วเดียว หรือการนอนหลับแค่วันเดียวแล้วจะเปลี่ยนทันที แต่เป็นผลรวมของการดูแลตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจอย่างต่อเนื่อง ร่างกายที่มีพลังงานคือร่างกายที่ได้รับการพักผ่อนเพียงพอ มีสารอาหารครบถ้วน และได้ขยับเคลื่อนไหวอย่างเหมาะสม สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยพื้นฐานที่หลายคนอาจรู้แต่กลับละเลย หรือทำไม่สม่ำเสมอจนทำให้พลังงานร่วงลงกลางวัน หรือหมดแรงก่อนถึงเวลาที่ควรจะเป็น การพักผ่อนเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการฟื้นฟูพลังงานในแต่ละวัน ร่างกายต้องการการนอนหลับลึกอย่างน้อยวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง เพื่อให้สมองได้จัดเก็บความจำฟื้นฟูระบบประสาท และปรับสมดุลของฮอร์โมนต่างๆ การนอนดึกหรือนอนไม่พอเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้พลังงานลดลงสมาธิไม่ดี และส่งผลไปถึงอารมณ์ที่แปรปรวนได้ง่าย นอกจากปริมาณการนอนแล้วคุณภาพการนอนก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน การเลี่ยงหน้าจอก่อนนอนลดคาเฟอีน และสร้างบรรยากาศการนอนที่สงบจะช่วยให้ร่างกายเข้าสู่การพักผ่อนที่แท้จริง ในด้านโภชนาการอาหารคือเชื้อเพลิงของร่างกาย การเลือกทานอาหารที่สมดุลช่วยให้พลังงานคงที่ตลอดทั้งวัน อาหารที่อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นข้าวกล้องมันเทศ และขนมปังโฮลวีตจะค่อยๆ ปล่อยพลังงานทำให้ไม่รู้สึกหิวเร็ว เหมือนการทานน้ำตาลหรือแป้งขัดขาว โปรตีนจากปลาไก่ไข่ถั่ว และเต้าหู้ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ และรักษาระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้พุ่งขึ้นลงจนทำให้เกิดอาการเพลีย นอกจากนี้การทานผักผลไม้ที่อุดมไปด้วยวิตามิน และแร่ธาตุจะช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง และลดความเหนื่อยล้า การดื่มน้ำก็มีบทบาทสำคัญไม่แพ้อาหาร เพราะการขาดน้ำเพียงเล็กน้อยก็ทำให้ร่างกายรู้สึกอ่อนแรงสมองมึนล้า และไม่มีสมาธิได้ การออกกำลังกายเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญ แม้จะดูเหมือนว่าการออกแรงจะทำให้เหนื่อย แต่ความจริงแล้วการเคลื่อนไหวสม่ำเสมอช่วยกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตเพิ่มออกซิเจนให้สมอง และทำให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟินที่ช่วยให้รู้สึกสดชื่น การเดินเร็วการวิ่งเบาๆโยคะ หรือแม้แต่การยืดเหยียดสั้นๆ ระหว่างวันล้วนช่วยเติมพลังงานได้อย่างน่าอัศจรรย์ การออกกำลังกายไม่จำเป็นต้องหักโหม แต่ควรทำอย่างต่อเนื่อง และเหมาะสมกับร่างกายของแต่ละคน จิตใจก็มีผลต่อพลังงานเช่นกัน ความเครียดความกังวล หรือการคิดมากทำให้สมองเผาผลาญพลังงานมากเกินไปโดยไม่จำเป็น การฝึกหายใจลึกๆการทำสมาธิ หรือการพักสายตาจากงานมาสัก ห้า นาทีในแต่ละชั่วโมง สามารถช่วยคืนความสงบและเติมพลังได้ นอกจากนี้การมีเป้าหมายที่ชัดเจนก็ช่วยสร้างแรงกระตุ้นทางจิตใจ ให้เราอยากลุกขึ้นมาทำสิ่งต่างๆ ด้วยความกระตือรือร้นมากขึ้น การจัดการสภาพแวดล้อมก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่มักถูกมองข้าม พื้นที่ทำงานที่รกหรือขาดแสงธรรมชาติอาจทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว การจัดโต๊ะให้เรียบร้อยเปิดหน้าต่างรับอากาศถ่ายเท หรือแม้แต่การใส่ดนตรีเบาๆ เพื่อสร้างบรรยากาศก็สามารถส่งผลให้พลังงานของคุณเพิ่มขึ้นได้อย่างเห็นได้ชัด เมื่อทุกปัจจัยเหล่านี้ทำงานร่วมกันร่างกาย และจิตใจก็จะอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่สุด คุณจะไม่รู้สึกว่าต้องพึ่งกาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อให้ผ่านพ้นวัน แต่จะมีพลังงานที่มั่นคงตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ทำให้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และยังมีแรงเหลือพอที่จะทำกิจกรรมอื่น ๆ ที่คุณรัก ลองสมมุติสถานการณ์ของคนสองคนที่ใช้ชีวิตต่างกัน คนแรกตื่นสายนอนน้อยรีบกินขนมปังขาวกับกาแฟแล้วออกไปทำงาน เขามักจะรู้สึกง่วงในช่วงสาย ต้องพึ่งกาแฟแก้วที่สองและหมดแรงตั้งแต่บ่าย ส่วนอีกคนตื่นมาพร้อมการนอนเต็มอิ่มดื่มน้ำหนึ่งแก้วทานอาหารเช้าที่มีโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนออกกำลังกายเบาๆ สิบห้า นาที และแบ่งเวลาพักสายตาในระหว่างงาน เขาสามารถทำงานได้ต่อเนื่องสมองปลอดโปร่ง และยังมีแรงไปทำกิจกรรมหลังเลิกงาน ผลลัพธ์ชัดเจนว่าใครจะมีพลังงานเต็มวันมากกว่ากัน เมื่อคุณดูแลการนอนอาหารการขยับร่างกาย และการจัดการจิตใจอย่างสมดุลคุณ ก็จะมีพลังงานที่ยืนยาวตลอดทั้งวัน สิ่งเหล่านี้ไม่ต้องการวิธีลับซับซ้อน แต่คือการใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ ที่ทำเป็นประจำ คุณจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นสมองสดใส และยังเหลือแรงสำหรับกิจกรรมที่คุณรัก พลังงานที่ดีไม่ได้มาจากการพึ่งสิ่งเร่งเร้า แต่เกิดจากการสร้างรากฐานสุขภาพที่แข็งแรงในทุกด้าน จำไว้ว่าถ้าคุณใส่ใจตัวเองวันนี้ คุณจะได้พลังงานเต็มวันเพื่อสร้างวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าเสมอ สุดท้าย หากคุณคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเกมแห่งชีวิตด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณครับ